มื้อนี้กะมาพามาเข้าป่าเห็ดอีกแล้วเนาะค่ะ หลังจากที่พักไปหลายมื้อเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งอีกเนาะค่ะ หลังฝนตก หลังฝนตกหลายมื้อแล้ว สิมีเห็ดหยังเกิดขึ้นบ่ สิยังเหลือบ่ค่ะ เห็ดที่เคยเก็บได้เนาะค่ะ นี่ เอาใบตองฮองไว้ก่อนเนาะค่ะ ไปลุ้นกันว่าสิได้บ่เนาะค่ะมื้อนี้ ค่ะ ลุ้นกันต่อไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่ย่างมาตั้งไกลเติบอยู่เนาะค่ะ พ้อเห็ดดินเฒ่าดอกหนึ่งค่ะ เฒ่าอีหลีเด้เนี่ย เอาบ่ได้แล้ว หากันต่อค่ะ สิมีอยู่บ่ อิหยังพี่น้องนี่นะ สัญญาณที่ดีแล้ว ว้าว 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 แต่ว่าทำไมมันกระจายอย่างนี้ มันคือกระจายค่ะ โอ้ย ปาเก็บบาดนี้ เก็บ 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 อีกซุ่มหนึ่งสองดอก ได้แล้วเห็ดไข่ดอกหนึ่งนี่ เก็บค่ะ เก็บ เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวกจิก ดอกงามๆ เลย เสียดายเพิ่นนั่นบ่เป็นหมู่ใหญ่เนาะ หอม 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 หมาน หมานแล้ว นี่นะ เป็นหมู่ โอ้ย พ้อหลายๆ เด้อ เด้อ สวยๆ งามๆ เลย บ่ได้ขา ได้แต่ดอก สองดอกสุดท้ายค่ะ เกือบแม่นเฒ่า ค่ะ หมู่นี่ สวยๆ งามๆ เลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้พ้อหมู่มันอีกหลายๆ แหน่เด้อ บาดนี้มาพ้อลูกมันเด้อค่ะนี่ โอ้ อย่างงามเลยค่ะ อันนี้จ่งไว้เนาะค่ะ ไว้เพิ่นใหญ่ เห็ดไข่ค่ะ เป็นเดิ่นเป็นหมู่เลยค่ะนี่ เห็ดไข่ค่ะ โอ้ย ลงมาแล้วจึงเห็น โอ้ สองดอกเลย แต่ว่าดอกหนึ่งแมงบ้งกินแล้ว เหลือแต่ขา เอาขาไว้เพิ่นเนาะค่ะ มึงเนี่ย ดอกบักใหญ่เลยค่ะ โอ้ย หมานหมานหมานค่ะ มาพ้อแล้วค่ะ เห็ดนาแลน้อย หลงเหลือหนึ่งดอกค่ะ หาหมู่กันต่อค่ะ มันสิมีบ่เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ ดอกบ่ค่อยงามปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าก็ยังแข็งๆ อยู่ เพิ่นถืกอันนั้น ออกข้างทางเลยค่ะ ดอกงามๆ เลย เอาก็มาเข้าป่าเห็ดอันหวานเนาะ โอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ มันเป็นจูมน้อยๆ อุ้ย ว้า ว้า เฮ็ดจั่งใด มื้ออื่นเฮาจั่งสิได้มาเอา คือดอกน้อยงามแท้ เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ค่ะ มื้ออื่นมาเอา หายากยาก เราสิเห็นเนาะค่ะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน เกิดนำต้นยูคาเนาะ นี่ค่ะ มันก็สิเป็น แตกต่างจากเห็ดผึ้งขมอยู่ค่ะ แต่ว่าก็มีรสขมหน่อยกว่าเนาะ หมานๆ เลย นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง ต้องหมุนเข้าไปเอาข้างใน ข้างในเลย มาค่ะทุกคนเนาะ มันก็ต้องเหลือตาเพิ่นนั่นล่ะจั่งได้ ดอกนึงค่ะ นี่อยู่นี่นี่เอง ตาฮักตาแพงบ่ น้องมาแอบอยู่ตรงนี้เอง ตาฮักตาแพงเลย เห็ดข่อยแม่ ตะเอะเตะเอะ สวยๆ งามๆ น่ารักน่ารัก เห็นแล้วปล่อยบ่ได้ค่ะ ปล่อยผ่านไม่ได้ คนอื่นมาคนอื่นก็เอาเหมือนเดิม ค่ะ สองดอก น่ารักน่ารัก ตาฮักตาแพง คือน่ารักตาปุ๊ตาปิ๊ น่ารักตะมุตะมิ ปล่อยผ่านแบบปล่อยผ่านไม่ได้เลย อันนี้ก็สิเป็นเห็ดเผิ้งหวานเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งหวานแบบบ่มีรสขมเลยเนาะค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ สองดอกเลย งามๆ เลยค่ะ เห็ดแดงค่ะ โอ้ ดอกงามๆ น่ารักเลย มีดอกเดียวโทนๆ ค่ะ เห็ดดินจ้ะ เห็ดดินน้อย ดอกตาฮักตาแพงเลย เป็นหมู่เลยค่ะนี่ อีกดอกหนึ่ง อันนี้จะเป็นเห็ดขี้ไก่เดือนเนาะค่ะ กินไม่ได้ บ่แม่นว่ากินบ่ได้ เพิ่นก็พากันกินอยู่ค่ะ แต่เฮาบ่กินเนาะ เฮาเลือกค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดดิน ดอกงามๆ อยู่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ขาน้อยๆ ค่ะ แซ่บค่ะนี่ อยู่พี้อีกสองดอกค่ะ สองดอกสวยๆ งามๆ เลย เห็ดแดงค่ะ สวยๆ เลย แข็งๆ อยู่ แต่ว่าก็มีฮอยแมงกินแล้วล่ะ เห็ดแดงค่ะ ดอกหนึ่ง งามๆ เลยค่ะ เห็ดปวกข้างทางค่ะพี่น้อง เห็ดปวกข้างทาง แต่ว่าเพิ่นยังมีน้อย เห็นมีสี่ดอกหนึ่งบ่ มีสี่ดอกค่ะ นั่นแหละ กลางทางเลยค่ะ โอ้ย โรยแล้ว เอาบ่ได้แล้ว ไว้เป็นเชื้อปีหน้า มาเจอเธอ เราเจอกันช้าไป ไปต่อ นี่คือเบื่อ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง เห็ดดินค่ะ โอ้ ปวกไหม เห็ดปวกงามออกบ่ ออกให้เห็นแหน่จังหมู่ เห็ดดินค่ะ เบิ่ง สองตา สองตา ยังบ่ได้พอเคิ่งตาหน่อยอยู่ เห็ดเผิ้งหวานค่ะ ดอกงามงาม ดอกสวยๆ งามๆ เลย เห็ดดินดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย โรยละ เอาบ่ได้แล้ว โรยแล้ว ค่ะ ผลงานมื้อนี้ค่ะ ก็สิได้เวลาเมือแล้วเนาะค่ะ พุ้นน่ะ ทางเมือบ้านก็ได้ บ่หมานค่ะมื้อนี้ สองตาซ้อน ไป กลับบ้าน ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมนะคะ ก็รอติดตามชมตอนต่อไป คลิปต่อไปเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กันอยู่ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ